Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed
โอเคครับ
5 seconds.
สวัสดีก็จะมาไต่แรงกันเช่นเคยนะครับ ก็จะมาเล่นทาง Eland'orr เพราะว่าเลนข้างเราเป็น fighter 2ตัวเลย มันไม่มี main carry ด้วยเลยต้องมาเล่น carry ป่าแทน
Slumbers because of a child's innocent curiosity.
แต่ได้อยู่ CC เราหนาอยู่เกมนี้ ตัวหนึ่งเราจะอัพตัง skill 2มานะครับ เพราะว่าจะฟาร์มไวกว่า skill 1
Time will ease the pain, but will not heal the
จะตั้งเป็นตีเลือดน้อยนะ
The forest has everything we will ever.
ฟาร์ม เหมือนฟาร์มฝั่ง blue เสร็จก็จะมาต้อง tag wave กลางครับ มา tag wave กลางก่อนแล้วก็กลับไปฟาร์มแดงต่อ
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
แท็กล่างแล้วก็ไปแท็กกลางแล้วขึ้นบนได้เนี่ย เคลียร์ล่างเสร็จก็พาเพื่อนเดินขึ้นกลางเลย
Is worth cherishing.
พอ wave กลางกำลังจะชน
On my way! Retreat!
บนเหมือนจะบวกเราไปเติมได้ เพื่อนได้มาแล้วตัวหนึ่ง
The tree that slumbers because of a child's innocent curiosity.
น่าจะตายนะ จริงไหน โอ้ยโดนป้อมตี ไม่เป็นไรกดเกิดไป
Long time.
ถ้ามาโดนป้อมตีตะกี้สวยเลย เพื่อนออกแล้วก็โดนป้อมตีแทน ไม่เป็นไร เก็บมังกรได้ เอาความได้เปรียบ ได้ป้อมบนได้มังกร ถือว่า คุ้มอยู่
Time will ease the pain.
ฝั่งเขา CC ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะ support ของเขาเป็นมาลอด แล้วก็
Sow the seeds of
mid เขาเป็นกินน่า ไม่มี CC เลย CC มีแต่ของลาวิวอะ CC มีแต่ ulti ลาวิว เราไม่ต้องขึ้นรองเท้าหน้าฐานะนะครับ เราขึ้นเป็นรองเท้าตีไวเลยเกมนี้ เพราะไม่มี CC คอยขัดเรา
Everything is worth.
นอกจาก slow ของ ulti มาลอดหรือ ulti ลาวิว
The forest has everything you will ever need.
กลางเจ็บมันเลยว่ะ เหมือนด้วงจะไปฟาร์มแดงอะ ไปฆ่าได้นะเนี่ย โอ้ฟาร์มไปแล้ว ถ้าเจอเราฆ่าได้เลยนะครับ
Ease the pain, but will not heal the wound.
ด้วงโดดแล้วเนี่ยเพื่อน เล่นได้เนี่ย โอ้ยไม่ตายนิดเดียวลาวิว เสียดายมากเลย คิวกดเล่นยากมากเกมนี้ เพราะต้นเกมโดนไป ไม่ค่อยได้ฟาร์มฟรีคิวกด
Sow the seeds of
เราเล่นล่างได้เนี่ยมาหลดช็อกแล้ว
forest joy.
เว็บต่อไปเล่นได้นะครับ เพราะมาหลดเจ็บมาหลดเจ็บ เว็บต่อไปเล่นได้นะน่าจะได้ป้อมอะเว็บต่อไป เพราะก็โผล่บน2แล้วก็มาหลดเจ็บเหลือแต่ลาวิวลาวิวตัวเดียวกันไม่ได้หรอก เพื่อนโซนได้ให้เพื่อนไปโซน
The forest has everything you will ever need.
ถือว่าฝั่งเขาทำดีอยู่นะครับ ที่ไปเทรดบนมาได้ แต่เราค่อนข้างฟาร์มฟรีเลยเกมนี้ เรายิ่งรวยยิ่งเล่นง่าย ตรงกลางบวกได้เนี่ย มาหลอดเล่นไม่ได้แล้ว ตายครับ ตายมาหลอดตาย เล่นต่อได้เนี่ย เวฟเข้า โอ้ย ได้ครับได้ยิงฟรีไป สองตัว ฮาวิล โอเคครับ เมื่อกี้คลิกเน็ตเขาเลือกที่จะโดดคลิปนะครับ ก็เลยทำให้ไม่มี damage มาฆ่าเรา ตัดให้หมดครับ คลิปป่าอะไรตัดให้หมดเลย ได้ครับ สวย ค่อยๆเล่นครับ
An enemy has been defeated. Double kill.
เราค่อนข้างรวยนะครับ การเงินนำมากตอนนี้ ยังเหลือเกิดอีกครั้งนึงนะ เราสามารถเล่นเง่าได้เลย
Pain slumbers because of a child's innocent curiosity.
เปิดดาร์กได้เนี่ย โอ้ยตีช้าว่ะ ตีช้ามากเลย ไม่ได้แล้วเนี่ยอย่างนี้
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
โอ้เพื่อนตายแล้ว พลาดเลย หัวโดนอันตีลาวิวเล่นได้เนี่ย ยิงฟรีมากเลย เอาดิเพื่อน ผลักสอง เอาดิ สวยจัดเลย คอมโบกับวิกเตอร์ คลิกเน็ก ตาย ได้หมด คลิกเน็กกดเกิด ก็ตัวแข็ง มาดิครับ ไม่มีสกิลแล้วเหรอ ตาย คิดอยู่แล้วว่าเขาต้องโดดแล้วก็กดตัวแข็งนะครับ กลับมาเอาดาร์กได้ ป้อมกลางไม่ได้อยู่แล้ว น่าจะได้ดาร์กแล้ว รอบนี้ ปล่อยบนได้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราไปเก็บมังกรเก็บอะไรด้วย เอาความได้เปรียบไว้ก่อน เมื่อเราได้เปรียบเราต้องเก็บให้หมดนะครับ อ็อบเจกต์พวกคีปป่าคีปอะไรเนี่ย
Everything is worth cherishing.
เราตอดได้นะครับ คนที่จะมากันบนอ่ะ ตอดให้เขาเจ็บแล้วก็กลับมา ไม่มีใครมารับเวฟกลางเลย
Your team has destroyed a tower.
The forest has everything you will ever need.
เล่นบนได้นะ ต้องเอาคนก่อนนะครับ ยิงฟรีครับ ยิงไป
I can hear the victory song.
ตายนะลาวิว
Triple kill.
เราเล่นเข้าได้นะครับ เรายังมีเกิดอยู่ก่อน 12 นาที โอ้ย ถ้ามีดูดเลือดใหญ่อีกรอบนะตะกี้ได้โชว์เลย แต่ไม่เป็นไรเรามีเกิดอยู่เล่นไป เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้เอา
Defeated. Enemy double kill.
Attack the Dark Slayer.
ถ้าเราจะขึ้นมูลาก็ได้นะครับ แต่ ผมขี้เกียจขึ้นเพราะเกมนำเยอะขี้เกียจขึ้นมูลาแล้วก็แท้งมีตัวเดียวด้วยมีมาลอดนะครับ เลยไม่อยากขึ้นมูลา
The
โอ้ยพลาดว่ะ
The forest is my friend.
Hang on, I'm on my way.
มีเกิดแล้ว
The Dark Slayer has been defeated.
เก็บตัวหลังได้เนี่ยตัวลงเนี่ย
You have
คิเนกจะโดดเราเนี่ยเราถอยมาย้ายเขาได้โดดลาวิวตายแล้ว
An enemy has been defeated.
ตาย3ขึ้นได้เนี่ย
Double kill.
The great dragon has been summoned.
โอ้ยโดนคิงแนกโดด หลุดเลือดมา โอ้ยโดนป้อมตี
Shut down.
มันสะบัดหัวโคตรเกลียดเลยแครี่เนี่ย คลิปหมด ซื้อเคียวไว้
An enemy has been defeated.
จบได้เนี่ย ตีบ้านอ่ะช่วยกันตีบ้าน
Has destroyed.
โอ้โหเพื่อน จบไหมวะ โอ้ยเหลือทีเดียว ตะกี้เพื่อนถอยอ่ะถ้าเพื่อนช่วยตีบ้านสักทีน่าจะจบแล้ว เราตีอยู่คนเดียวไม่เป็นไร จบไหมวะเนี่ยคลิปกลางก็มี โอ้ยฝั่งของข้ามบอกใจมาว่ะ เย็ดเคใจมา กันได้ไหมวะวิกเตอร์จะเกิดแล้วแต่ว่า น่าจะกันได้ กันได้กันได้มี creep ไปกั้นไว้อยู่ วิกเตอร์ต้องเล่น creep อ่ะย้าย creep เข้าป้อมสวยครับเขาจับไม่ได้แล้วนี่เขาตายหมดเลยเขาฝืนนะเขาฝืนแล้ว
Is my friend.
โอเคเกือบแพ้ไป น่าจะจบแล้ว
An enemy has been defeated.
เกือบแพ้ไปเลยตะกี้ ทำเว็บบนได้
And harvest joy.
น่าจะเข้ากลางกับเข้าบน เพื่อนไปดึงล่างให้นะครับ เราตีบนได้เนี่ยเพื่อนไปดึงล่างให้
Ally has been defeated.
จบแล้วครับอย่างนี้จบแล้วจบแล้ว
An enemy
เขาไปบวกล่างกันหมดเลยเราให้เพื่อนไปดึงล่างให้ โอเค GG ครับ เกือบแพ้ไป ถ้าเพื่อนช่วยตีบ้านตั้งแต่แรกกันคงจะจบแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ